โอ้ยเบิดเลย
ปื้อคือเลิกแค่ขี้ตม
โอ้ยเนาะเห็นเบิดเลยนะ
ต้องลงมาสัมผัสด้วยนะคุณมวล
ได้บ่เอา มันจะคือบ่เอา
นี่เทิงแข้งข่อยเลยเทิงแข้งเลย
ว่าสิ ยังไม่ได้ลงไปกลางเลยถึงว่าเปิดเปิดยังไงเลย
เออผู้เย็นดีเถอะวะ
ดึงตีนไว้อีก
ไล่ทำแม่ไล่ขอบลงอะนะขอบทั้งไส้เพีย
เอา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 ปิ่นขึ้นนะ
ครบคนนี้เลยนี่ โอ้ยจะสามคนมันนี่กัน
เขาเรียบตีนก่อน
เรียบอยู่บ่
เรียบเลยเนาะ
ต้มหลายๆนะ
ยำยำไว้ด้วย
เอามาจับนี่ไว้ที่เขาไปไล่ให้ หาทุ่มเขาไปเรื่อยเด้อ
มาฟังฟังเนี่ยเด้อ
มาดีกว่าดอกกระมังมา
โอ้ยเพียเพียเพียมันขึ้นอยู่เพีย
หอยเปล่า
ฟองปะเออ
ถ้ามันต่ำเหี้ยลงเด้อ
ไม่อยู่แล้ว ออกแล้ว
สุ่มเมื่อกี้ไม่ได้บางหันเมื่อกี้ก็แล้วแล้ว
สูบไหมล่ะ ป้าจะบอกสูบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ในเฮ้ยอีหลี
กระมังกระมัง
มันมันหยอกแล้วบ่
บอกอยู่ในแผลอยู่ในแผล ตกใจว่าเหยียบ
ไม่ดูหลีมันอยู่ในเฮ้ย มันอยู่ตีนเพียว่ามันออกแล้วบ่วะ
ไปนะ
หลอกกันนะเปล่า
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวติ๊กตีนก่อน
พักกันมาไล่ทั้งนี้พักกันมาไล่ทั้งนี้อย่าไปไล่ทั้งนั้นมาไล่ทั้งนี้มันออก
อยู่ในกลาง เดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบ
เอา
ไปโอ้
เหยียบดิเดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบ
เดี๋ยวติ๊กตีนก่อนติ๊กตีนก่อนเดี๋ยว
เหยียบก็เหยียบอุ้ยก็ตกใจแล้ว เดี๋ยวเหยียบตีนแล้วกัน เดี๋ยว
มองนี่มันเป็นเหืออย่าไปไล่ทั้งลมมาไล่ทั้งนี้มันต้องไปพ้น
เฮ้อ มาเมนเหยียบตีนไว้
หน้าบ่
บ่แม่นคือปลาคอนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
กับปากกาแล้วก็มีมีนะปากกาก็มี
นี่บ่ เออ ให้เจ้า
โอ้เพื่อว่าหมาเนี่ยกลับมาช่วย
โอ้ตัวน้อยพูด ปล่อยมันหล่นเลยปล่อยเลยเด้
ปล่อยอยู่ ฮะ
ตัวน้อย
บ่ได้เลือกเสย
ปลาคอละเพราะว่า
ปลาตัวสมดี
เฮ้ยปล่อยซะเดี๋ยว เอาบลงหรอก
แต่ที่สุดก็ไม่ไล่
ต้องเอาหนูควรนี่ขึ้นก่อน
ข้ามหัวพอดิ
หมดเฮ้ยมันเหยียบบลงเนี่ย
เออมันเหยียบประมาณนี้
โอ้
นี่แท้
ตีนคนบ่ตีนคนบ่
เส
บ่ตีนคน
ตีขอยกพี่ ตีพวกเลย
<laughs>
ยัดหัวมันหยุด
โอ้ผมว่ามันตำปลา
ตำตาฮื้อๆกับบ่ออกขึ้นมันตัว จะพากันงมตัวตัว ลีลายลีลาย
เอาคืนเอาไหมเลยวะ คืนได้วะ
งามแต่ เหลืองเหลืองงามแต่ว่า
ยิงเอาถังมายิง
นี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวน้องไปเอาถังให้
ร้านนั่นนี่
ตั้งไฟนี่
ปลาดุกเนาะ
โอ้ย คนคนนั่นปัก
ตั้งไฟทางช้านี่ละ
ปักใจไอ้กระเดาทวายก็มีนี่นะมัน
โอ้ได้ เงินออกแล้ววะ
ดึงดึงปากมันถึงไว้มันจะโดดตาม
อืม
แล้วที่เขาไปเหยียบนะไอ้ปลาดุกมันออก เออดึงเข้ามาได้
ดีดีฉีดฟังเนี่ยโตอีดีฉีดฟังเนี่ยเพื่อมันหลุยออกมา
เออพี่คิดฟังไว้
เออบังไว้แล้วล่ะ
ต่ำเท่าลง
แต่มันแลนส่งไปทางเหนือ
ต่ำบ่ให้มันต่ำมาลงเนี่ยคมน้ำหืดลงนี่ ผมบอก
โอ้ยหลุยออกทั้งนี้แล้วเนาะ
นี่เดี๋ยว จะเฝ้าลงจะเฝ้าลง
ดีดีดีดากทั้งดากจะลุ้น
เอาลงเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าลง
ทั้ง
มันอยู่ในหญ้า
ไอ้เดี๋ยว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 เฮาขึ้นให้ถูกสุดเลย
อ๋อ
นี่เหอะพี่ไหม
เอาเอานั่นขึ้นมากัน
จะรู้
ว่ามันไม่มา
ระวังทางตูดเถอะมันสิออกทางตูดจะรู้เนี่ย
เอาเฮาขึ้นเลยรอบ
โอ้ยกระเป๋าเบิ้ง
เรียกเอาเสียกบ่มันมีเสียกด้วยหั่น
เอาเป็นหยังมันหนัก
เอาขึ้นไปเพราะ
เดี๋ยวจะไปย้ำนี่ของขึ้น
เอาขึ้นเพราะมันบิดเอาขึ้นไปกัน
ฮะ
ค่อยบ่นะ เอาไปออกนอกเลย
เอาไปแล้ววะปลาดิ
ฮะมันดิ้นอยู่เนี่ย ขอขอหน่อยเอาอยู่บ่ เอาบ่
เอาแล้วเอา
ฮะ
ดูว่าหันไหลเกี่ยวกับต้ม
โอ้เอาแล้วเว้ย
แบบนี้
เวียงเลยจ้ะ
เปลี่ยนใจแล้วเว้ยบัดนี้
เวียงเลย
โอ้โอ้ ดุกบ่
อืม
ขันดุกเรียบตีน
เออเนี่ยเราบางตีน่ะ
เอ้ย ขันดุกเรียบตีนนะขันดุกไงนะ เรียบตีนไหมกดลงเราดอกว่าไม่ต้องเรียบไปดอก
บ่แม่นหรอก
นี่เหรอ
ยังออกยังออกสองคนเนี่ย อู้ปลุกบ่วะ
มือนกับปลาดุก
คือมึน
มือนกับปลาดุกหนา
คือบ่พอแล้วมูวะ โอ้ลึกแท้ๆเลย
<laughs>
โอ้ มานี่มานี่อยากพอมานี่นี่นี่อยู่นี่
นี่ยังวะ
อย่าให้เอาเด้อ
จะให้เขียวจับ
เอานี่นี่นี่อยู่นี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 ่
เรียนดูสิ
นี่ก็คว่ำไปที่ละ งู งูขึ้นไปประมาณนี่
ไม่วะ
โอ้ยงมลงไปข้างใต้ได้ไหมไป
อุ้ยตาย
หมุดบ่ได้
เอาตีนค้ำเอาตีนคนนะเนี่ย
เอา
โอ้ มันอยู่ตรงก้นโผนงมขึ้นมาอย่างข้างบนนี่ โอ้ประมาณนี้เลยวะขนาดที่ว่าผมยัง โอ้ฝุ่นลงไปฝุ่นแล้วมั้ง ปนิ่นมั้ง เขาคือว่าพอหมด
เอามุดแล้ว
ไปฝุ่นละมั้งก็ยังบอกโอ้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 เอามานี่มานี่อยากพอมานี่ปะเนี่ยเอา
เอาก็คือรถ
นี่เปลี่ยนไหมนี่เปลี่ยนไหมเอา
สองตัวเนี่ย
นี่มาจับเอาเนี่ยพอเอานี่ปะนิ่น
หนุ่มโรงงานหลุดตัวหนึ่งแล้ว
มันบ่ได้หมดยากเอาลงไปดิ เอาลงไปนั่นโอ้ยอยู่เมื่อมันยังบ่พออยู่
เอาเชือกว่าเท้าห้อยปากออกเลย
ถ่ายไล่คลิปถ่ายไล่คลิปปะเนี่ยเอา ได้ครับ
เที่ยวเลยละบัดนี้
เอามือส้นเข้าไปใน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 แหผมว่าเอามือส้นเข้าไป
เอาแล้วมุดแล้วมุดแล้ว
ไล่ไล่มือส้นเจ้าแหนขึ้นบนดิ มันดุกแต่มันอยู่ในแห
จัง
ตัวใหญ่บ่
ดุกยักษ์บ่ มันดุกยักษ์คือว่ากระตกอากวะ
ลูกน้าเหรอ
ได้เขียว
ใส่บุหรี่ซะเนาะเนาะ
อามว่ารถเมื่อยนะเพราะว่านี่เห็นตัวแล้วนะ
ไอ้ไอ้จังมาจับหมดอ่ะจับไปอีก ใช้มือ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวไอ้ฝากไป
ผมประกล้าวอกพยานปักมือข่อย
ฝากไปเลยเอาออกออกเอาไม่ออกเอาไม่ออกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลย
ปาดไปนี่เป็นไงเดี๋ยว
เอาออกแห่เลย
ทำสมาธิอย่างแรง
โอเคโอเค
ฮะ
จะลุ้นสู้
ไงตัวนี้
ได้ปะเนาะปลานินตัวนั้นน่ะ เฮ้ยปลานินตัวน้อยนะเฮ้ย
เนี่ยอยู่ที่ออกเลยวะ
มั่งแล้วมั่งแล้ว มั่งแล้ว
นี่เด้
ปัญญาปัญญาเงี้ยยันถือให้มันมั่งแล้ว
ๆอย่าให้มันยักมือเจ้าของด้วยล่ะ
ไปแล้ววะ
สิได้กินบ่เนาะ
โอ้ย สั้นก็ขอโทษเด้อ
นี่ โชว์เมียหน่อยนะ เออเดี๋ยวนะ
โอ้
โอ้
ย
ลูกป่าพันป่า
อย่าไปจับทึกปีกมัน
วาสนา
จับหางมันเอาไว้ฮะมันจะดิ้น
จับไอ้หัวไต่ข้างมันน่ะ
เอาย้อนไปใส่บัน
อย่าไปจับมันทึง
จับสองมือดิ
เอาไปไปย้อนไปใส่ขอให้ไม่ได้ขึ้นโคกอ่ะ
ไปน้อง
เก่งมาก อย่าไปจับทึงเงียงมันทึง้แหมจับไต่
เอ ยหนึ่งแต้ม
เออจับหัวไต่ข้าง
มันหางมันนะมันหางมันสะบัดแห้งอะไรป่า
เออ จะหางมันจะบังมันจะนี่เด้อเอาขึ้นแล้วมันเนี่ย
เหลืออีกตัวปลาดุก
เอาอยู่อย่างไอ้
ทำสมทำสมาธิอยู่ ปวดเงียงมันอยู่
ลูกเขาใส่ละ
เดี๋ยวไหนสั่ง
เอาอีกว่าปลาดุกนี่
ลูกไงไหม
พูดไงจิ๋ว จับแขนมันเนี่ย
ลูกน้าเหรอ เอาลูกน้า
ปลานิล
ฝีมือจรูน ได้กินอยู่
ไอ้จะรู้จัก ไอ้กับมันเนาะ <laughs> โอ้มุดตุนเด้อเนาะ
โอ้
รุด
เอา
ฮะ
รุดบ่
โอ
เอ้ อ
นี่ไหน
จับว่าเปลี่ยนเยอะนะพี่ยัง
คือเอาออกเลยวะ แต่ยังว่าคนบอกออกก็อย่าฟังมือไป
ใช่ไม่ใช่ ไอ้
เหมือนอะไรละ
โอ้ยเสียดายปลาดุกไงตัวนี้
ไป
นักปล่อยปลามืออาชีพ
มันหลายคนแห่หน่อยมันงมไว้
เหยียบอยู่
ปลาดุกมันไม่มองนี่แล้วมันอีกกลับไปมองกันน่ะเชื่อปะ
นะ
ไม่ได้กินดอกตัว
ตัวใหญ่ได้ตัวเนี้ย
หืม
ตัวใหญ่เนี่ย
โอ้
ใหญ่กว่าหันหลายอ่ะ
โอ้ดีๆเด้อ เอาหน่าเลย
โอ้ยตายลืมเหมือนกล่อง
หากินหมานโพด
ไอ้กับมันเนาะ ไม่เนี่ย
ยกรถยกรถยกแหขึ้นมารถมันมันบนฟูขึ้นแล้วพุ่นล่ะเห็นบ่กลับไปพุ่นแล้วบ่
อยู่หม่องเก่ามันนี่แหละ
เฮาเฮาไล่ทางนี้ก่อนเฮาไล่ทางนี้มันสิไปอยู่เออ
เดี๋ยวเอาเอาเอาไปบุญเลย
ตุ่มนี่ก่อนอีกทีนึงเรามันสิไปพุ่นเราตุ่มพุ่นเลย ขึ้นยกแหขึ้นรถขึ้นพดทางบนรถก็เห็นไง บ่มีรถหรอมั้ง
เหมือนไป
เดินตัวบ่ตุ่ม
เกินต้องเกินกิน
น้องมาดูกันอยู่เลยนั่น
อืม
โอ้ขึ้นแล้วตัวใหญ่ ปลาน้อยเว้ย
ไปได้เลย
ยกขึ้นเลยยกขึ้นเลยยกแหขึ้นเลย
ถ้าจะตุ้มเอาจะยกขึ้นเหนือเลย
เอายกขึ้นเลย
ตุ้มตุ้มตุ้ม เออ อย่าไปพุดไปปวดมัน
บอลบอลบอล
หลุดเลย
นี่ยกเนี่ย
บอลบอล หามันหลุดมือ บอลตก บอมตรงไว้ตรงไว้
ตียกเดี๋ยว
เอา
ฮะ
ตรงไว้บอมตรงไว้
กูเอาขึ้นขึ้นฟังนี่เลย
มันดินเด้มันดินแห้งเด้กำแห้งๆแล้วมันบ่ตายหรอกปลาน่ะ
เนี่ยเวลาจับเวลาจับจะจับข้างนี่
บีบหัวเข้าไปแห้ง
เออ
เออบีบหัวแห้ง
จับตรงหัวมัน
โอ้ย
ตูมไปก่อน
รู้ไหมก่อน อุ้ยเอามันมั่นใจของเอา
ถึงไปก่อน
เดี๋ยวจะถือมือก่อน
ซัวซัวมันได้ปลาดุกนี่มันสิคืออยู่
เออจับแล้วล่ะมันยังบ่บ่ถึงมือ
บีบแห้งๆโลดบ่ต้องไปปล่อยมันน่ะหัวบีบแห้งๆเลย
อู้เพียเพียเพียไปอ่ะ
เดี๋ยวเขียวมาตรงนี้ป่ะนี่
เดี๋ยว
มาตรงนี้
เดี๋ยวนะ
มือที่เป็นงูไม่เก็ดวะ
ฮะ
โอ้ยตีนคุณมาเนี่ย
นี่ตรงนี้ เฮ้ยบอมบอมอย่าเฝ้าขึ้น พ่อป่าอยู่อย่าเฝ้าขึ้น โอ้ยป่าอย่าเฝ้าขึ้นเอาตีนแหลงอย่าเฝ้าขึ้นมันพ่อยตัวนึงอยู่อย่าเฝ้าตีนแหขึ้นใหญ่มันลอย
บ่ได้ยิน
พ่อยตัวนึงอย่าเฝ้าขึ้น แหลอยบ่ล่ะนะ
บ่
ตีนแหน่ะ
ไม่วะ
เมื่อกี้มันอยู่บนเป็นยกตีนแหพอดีเลยเนี่ยมันออกแล้วบ่เนาะ
ตีนเจ้าบ่เนี่ย
เออ
ไม่ใช่อ่ะ
นั่นละปลานิล
บ่แม่นเมื่อกี้มันสู้อยู่เนี่ยมันยกตีนแหขึ้นมึงดู
ว่าแต่ตีนคน
เฝ้าลงขึ้นเอาเฝ้าเราเดี๋ยวเฝ้างุ่ม อย่าเฝ้างุ่ม
เอาดีๆเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันพ่อยตัวนึงอยู่
เออเออ
อย่าไปจับมันถึงถึงปีกมันจับข้างล่างเออ
พอแล้วบ่
โอเควะเนี่ย
ทีละ
อ่าเดี๋ยว
เอาขึ้นพร้อมกัน
ปลาเขาเราเท่อะ
บ่แม่นบ่ทันได้อยู่เนี่ยตัวนั้น
เอา
ปลาเขาเราเท่ตัวเนี้ย
แม่นบ่ทันเห็นบ่ทันพ่อมัน
โอ
พ่อมันไปทั้งคุณแล้วตัวนั้นน่ะ
้ย
ยกตีนแหขึ้นบ่ดีค้ำถึงบ่ดีมันไปแล้วบ่ แล้วไปมันพ่อดีแต่ปลานิ่นปลานิ่นละมั้ง
ยกอะไรยัง
เอายกยังไงก็หัวเอาปลาออกล้นตัวสิไปเอาแหเฮือยัง
มุดมุดเอา มุดดักเด้อ <laughs> ดักขึ้นอีกแล้ว
โอ้ย มีความเสี่ยงสูง
โอ้ คือได้โดนน่ะล่ะ
โอ้มุดดุนเด้อว่ะ
รู้เลยรู้เลยมุดบ่บ่
พ่อบ่อีกตัวนึงอะบ่อีกตัวนึงอะพ่อบ่
เห็นไหม เอาดีๆเลยจับไต่ขามันอย่าไปจับถึงมัน
มีอีกตัวนึง มีอีกตัวนึง บีบมันแน่นๆลดหัวมันน่ะ
เออจะไปยานมันตาย
บ่หลุดดอก บ่ตายหรอกตายยังไงเฮาสิ
ผู้ดีแฮะ
ปลาดุกมัน ไปแล้วไปไล่ทั้งนั้นดูๆแล้วเราเขามาจอบทั้งนี้เนาะ
เออ
แม่นจ้ะเดี๋ยวมันก็สิมาเข้าอุ้มน่ะ
ยังไงกัน
ไม่ถือว่ามันยืนไปกลางแล้ว
เนี่ย
นี่เลย
มันออกมา
วันนี้มันใส่มันใส่เดียวกันบ่เนี่ย
ออกมาเลย
ออกบ่ได้
เออที่สองนาทีแล้วยังบ่ได้ได้ปลาขึ้นมา
ไล่จากตีนแหเข้าไปเรื่อยๆ
ตอบไว้จ้ะ
จะได้ปะ
หยุดชั่วคราวอ่ะ
เดี๋ยวนี่เผายังเดี๋ยวเดี๋ยวไปยก
สองขีดเออ
หยัง
ยกขึ้นยกแขนวะ
แต่ลุกไม่ได้ละขนาดแล้วก็ลงก็บ่ต้องบ่ต้องดึง
บอย เอาปลดออกไหมป่า
เนี่ยมันสามสั้นหมดเลยเนี่ย
โอ้ ยลูกป่า
มามาเอา
มันก็ไล่เผาเข้าไปไล่เผามันเข้าไป
เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
เอ๊ะ
สามสั้นต้องไปจับคุณก็ไปจับสั้นที่กัน
เอานี่
เออเห็นดิ
ยกเข้าไปแล้ว มันรู้สิรุด
ฟังหลุดนะมันตัวใหญ่อยู่นั่นน่ะ
เห็นพันกันนะ
เอาจังซี่ไปเอาขึ้นไปทั้งแหทั้งแหปลารถไปเอา มันสิรุดไปมันยังหางม ว่าจะเอาอีกตัวนึงมันติดตัวนึงซ้ำกันนี่ดี ตัวนึงซ้ำกันนี่นี่อยู่นี่
มีแต่ขนาดแถว
ที่ว่าได้ใส่ข้างนอกเลย
เหลียวเห็นอนาคตเลยอะเอาไปหาปลาก็ผัวเลย
เออสีม่วงกันนะ
มันจีล้วง
โอ้
ก็ได้ครับอีกตัวนึง
โอ้จอมแหมันนั่นเนี่ย เนี่ยจอมมันน่ะ
ยอมเขาเอาตีนขึ้นไป
เดี๋ยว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 
ดีๆปีนกลับด้วยกันเนาะ
ฮะ เอาว่า
บ่บ่เดี๋ยว
ปีนกลับ
ถ้าว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตั้งแต่ไหม
ปลาดุกปลาดุกนี่ปลาดุกนี่
หนุ่มหนุ่มโรงงานจับเมื่อกี้นะคะสองนาทีตัวนี้แหละไม่ได้
นี่ออกไม่นี่นี่นี่
เออละเอาตัวนี้นะเข้าฟังอีกก้อยนะ
มา
เรียบตีนเรียบตีน
โอ้โหโอ้โห ยกนี่เหรียญ
ฮะ
นั่นตามผมเลย
หายแล้วคือบโดดลงนี้มันต่ำอย่างเงี้ยนี่กัน
โอ้ผ่านเลยวะ
พลาดแล้ว
เนี่ยตามผมเลย
มันจะได้มันไปผุดแล้ว
มันเข่าเหืออย่างเดียวยังวะ
โอ้ย
เนี่ย
คือปะ
เนี่ยที่นี่วะ
ตัวที่รอคอย
ปักมือจับดีๆจับยังมันปัก
อุ้มดีๆอุ้มดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีขึ้นให้
ได้จับหางมันเลยเอา
เอา อุ้มดีๆ เดี๋ยวจะเพิ่ม
ถังมา
แล้วขึ้นเมื่อไหร่
ทุ่มแล้วป่ะ
ไหนเอ้ยกันเอา
ทุ่มแล้วป่ะโอ้
เดี๋ยวจะเพิ่ม
ตุ่มแล้วนี่
ทุ่มแล้วป่ะมีหลุด
เดี๋ยว
ขึ้นเลย
ดึงแหอยู่เนี่ย
ยังมันเดี๋ยวอยู่
มันจะขึ้นมาได้ปะ
โอ
พอแล้ว
้
โอเคผลสำลิด
เอาจนได้อ่ะ
เอาเนี่ยตัวนึงเอาไว้ โอ้ย
ถังมาถังมา
ฮะ
ไป เจ็บฉีกได้ไหม
อุ้ย
ปวดโทษเนาะ
แบกปลากันเลยทีเดียว
ไอ้กระหมานเนาะ
<laughs> ปลาเขาเราเท่ครับ
ใส่ไอ้ ใส่เกลือกันนี่คือตาไหมครับ
ว้าว ปลาเขาเราเท่แบกไหมดู
พ่อเลยวะ
พอพอพอเลยสิลงก็ลงรถไป มาจับกันนี่ออกนอกออกนอก จับ